สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี สำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้หยิบยกประเด็นการเมืองมาพูดมาคุยกัน เนื่องจากว่า ดูกระแสการเมืองแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคของประชาชน หรือในภาคของรัฐสภา ก็คือหมายความว่าทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ดูมีท่าทีอยู่มากพอสมควรในการที่จะ กดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยุบสภา แล้วเรามาดูวันนี้นะครับ มาดูทิศทางว่า กฎหมายลูก ก็คือการแก้ไข กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสส แล้วก็กฎหมายว่าด้วยการ เกี่ยวกับพรรคการเมือง จะมีการเสนอเข้าสู่สภานั้นเนี่ยนะครับผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรเราคงจะต้องหยิบยกประเด็นต่างๆเหล่านี้มาพูดมาคุยกัน โดยเฉพาะยิ่งนะครับในกระแสสภาเอง ก็ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารบ้านเมือง นะ ทาง รัฐสภามีการเรียกประชุม นะครับจริงๆว่าเรียกก็ไม่ใช่หรอกเป็นการประชุมปกติของรัฐสภาแล้วนะครับคือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันอังคาร ยี่สิบสาม วันพุธ ยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดี จะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา นะเพื่อพิจารณากฎหมายสองฉบับเป็นหลัก ก็คือกฎหมายว่าด้วยการ เรื่องแก้ไขเรื่องการ เลือกตั้งสสนะคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส แล้วก็ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ตามที่รัฐธรรมนูญได้มีการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้ว นะประกาศบังคับใช้แล้ว ว่าจะต้องเป็นบัตรสองใบ หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องมีการแก้กฎหมายลูกเพื่อไปรองรับกับรัฐธรรมนูญ จะมีการเสนอต่อสภาต่อรัฐสภา นะฮะคือหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเสนอไปแล้วนะครับแต่จะมีการหยิบยกมาพิจารณาคือวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ นะก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่า ในวาระที่หนึ่งในวันที่ยี่สิบสี่นั้นจะเป็นการพิจารณาในวาระที่หนึ่งนะครับ คือวาระในขั้นรับหลักการ นะขั้นรับหลักการ แน่นอนครับ นะในการประชุมร่วมของรัฐสภานั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยเสียงส่วนใหญ่อยู่มากพอสมควรว่ารัฐบาลจะ พร้อมขนาดไหนเพียงใดแต่ก็เชื่อว่านะครับเชื่อว่าก็คงจะพร้อมอยู่คงจะสภาไม่ล่มนะครับ <laughs> คงจะสภาไม่ล่มนะ นะวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ นะคอยดูที่ว่าบทบาทหรือข้อเสนอแนะของสวเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะสสในซีกรัฐบาลจะว่ากันยังไง นะก็เป็นเรื่องของการรับหลักการก่อน อาจจะต้องมาดูที่ว่าในเรื่องการเลือกตั้งสสอันนี้สำคัญ นะการเลือกตั้งสสนั้นเนี่ยนะคงจะต้องมาดูต่อว่าวิธีการนับคะแนน นะจะเป็นการนับคะแนนแบบขี้โกง หรือว่านับคะแนนแบบแฟร์ ซีกรัฐบาลบอกแล้วว่าเอาละเมื่ออยากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว นะในเรื่องเฉพาะเรื่องบัตรสองใบนะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบต้องแก้เยอะมากเป็นรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกว่าไม่สุจริต ในการคิด นะแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายทำลายพรรคการเมือง นะด้อยค่าพรรคการเมืองด้อยค่านักการเมือง ให้อำนาจรัฐประหารให้อำนาจการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือตัวรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ชื่อรัฐธรรมนูญปราบโกงแต่ปรากฏโกงเต็มบ้านเต็มเมือง นะก็ต้องแก้ไขกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับเอาเป็นผลพวงมาจากรัฐธรรมนูญ แต่ว่าการพิจารณาเรื่องการนับคะแนนนี่แหละครับ นะต้องจับตากันเลยทีเดียว ว่าจะใช้วิธีการนับแบบไหนแพลมๆนี่มีหลายสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรในเรื่องของเอาบัญชีรายชื่อมารวมกับสสเขต นะหารด้วยจำนวนสสทั้งหมดคือห้าร้อยคน อ่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่คำนวณช่วยพรรคเล็กและพรรครัฐบาล พูดง่ายๆนะครับเตะสกัดพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ <laughs> วิธีการคำนวณสูตรแบบนี้หรืออาจจะมีรูปแบบลึกๆลับๆนะลึกๆลับๆมีแพลมๆมาหลายรูปแบบนะครับ นะว่าวิธีการคำนวณยังไงก็แล้วแต่จะคำนวณยังไงที่จะให้พรรคเพื่อไทยแพ้นะ <laughs> เป้าหมายจะอยู่ตรงนี้ คำนวณยังไงที่จะให้พรรคเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งก็คือไม่สามารถแลนสไลด์หรือว่าจัดการเลือกตั้งหรือเป็นเขาเรียกว่าไปแล้ว เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ก็แพลมๆกันมามากพอสมควรก็คอยดูกันต่อไปครับ นะวาระที่หนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะรับหลักการได้อยู่ นะเพราะถ้าสวไม่ยอมรับหลักการสสรัฐบาลไม่ยอมรับหลักการ ผมว่ามันก็พังแล้วครับไม่เหลือหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อวาระที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการรับหลักการ นะแล้วก็จะยึด ร่างของรัฐบาลเป็นหลัก นะร่างรัฐบาลเป็นหลักโดยหลักก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับส่วนร่างพรรคการเมืองร่างสส ที่ เสนอต่อสภาแล้วก็รับแล้วก็จะเอามาประกบกัน นะเพื่อให้เกิดการแก้ไขได้อย่างกว้างขวาง มากขึ้นแต่ร่างหลักนั้นก็จะเป็นร่างของรัฐบาล นะอันนี้คอยติดตามต่อไปนะครับผมเองก็เนี่ยกำลังดูๆอยู่ นะมีเวลาจะมาเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟัง นะเพราะจะต้องเขียนคอมเมนต์ให้เหมือนกันว่าเรื่องแต่ละเรื่องนั้นในความเห็นของผมนั้นคิดว่าอย่างไร นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเทคนิคอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าแต่เดิมนั้น จะเขาเรียกว่าอะไรจะไม่แก้เป็นสองใบก็ยากฮะ นะวันนี้ยังมีแนวคิดที่บอกเอ๊ะนะครับ นะลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยอมให้เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบง่ายๆอย่างนั้นหรืออันนี้ก็ยังเป็นคำถามนะครับ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจมาเขียนรัฐธรรมนูญมาเพื่อสืบทอดอำนาจตั้งพรรคการเมืองเพื่อเพื่อการสืบทอดอำนาจและวันนี้ก็ยังจะยื้อหยอบอยู่เพื่อสืบทอดอำนาจและอยู่ดีๆจะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งโดยการนับคะแนนอย่างนั้นหรืออันนี้เป็นเพียงคำถามนะครับ อ่าเป็นเพียงคำถามที่ผมว่านักวิชาการจำนวนไม่น้อยก็คิดกันอยู่ และรัฐบาลเองก็น่าจะมีแผนอยู่แล้ว ว่าเอาละเองอยากได้สองใบข้าก็จะให้ อ่าแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วต่อให้เองได้สองใบขึ้นกันขึ้นมาเนี่ยนะแต่ข้าก็ยังมีไม้เด็ดอีกหลายๆเรื่องอ่าที่จะกำราบได้ อันนี้ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับอย่าลืมว่าสวนั้นก็คือ ซีกรัฐบาลนั่นแหละครับสวมาจากการแต่งตั้งของประยุทธ์จันทร์โอชา นะเป็นไม้ค้ำยันรัฐบาลมาโดยตลอด แทนที่เขาให้กินเงินเดือนพวกคุณให้ไปกินเงินเดือนเขาให้เอามาเพื่อตรวจสอบรัฐบาลแต่ว่าบรรดาสวก็กินเงินเดือนเพื่ออุ้มชูรัฐบาล <laughs> จำนวนไม่น้อยนะครับจำนวนไม่น้อยอุ้มชูรัฐบาล นะแล้วก็ จะวิพากษ์วิจารณ์บ้างนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆก็คือเชียร์แล้วก็ชูรัฐบาลคอยค้ำยันรัฐบาลไว้นั้นจะไปหวังพึ่งสวไม่มีทางอยู่แล้วครับสวรัฐบาลก็เป็นเรื่องเดียวกัน นะเป็นเรื่องเดียวกันนะอันนี้คอยติดตามต่อไปนะครับยี่สิบสี่จะมีการอภิปราย นะจะมีการอภิปรายผมก็ตั้งใจว่าแหมทำไมไปไหนก็จะไปเพราะพฤหัสยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามก็น่าจะอยู่สภาเช่นเดียวกันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับทีนี้มาดูในแง่ของ พรรคการเมืองบ้าง วันนี้ พรรคภูมิใจไทย นายอนุทินเนี่ยเริ่มจะประกาศชัดแบบไม่เกรงใจประยุทธ์ไปเรื่อยๆแล้วนะครับสังเกตนะฮะ อนุทินนี่จะไม่เกรงใจประยุทธ์ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ประกาศคราวที่แล้ว นะฮะเรื่องของภูมิใจไทยไม่ยอมเข้าร่วมครม.เพื่อที่จะพิจารณารถไฟฟ้าสายสีเขียว นะกล้าหักมุมเลยครับไม่เข้าร่วมและพร้อมใจกันด้วย นะพร้อมใจกันไม่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีจนกลายเป็นรัฐมนตรีโบฮะ นะประชุมครม.โบ ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกมาบอกว่าหนูช่วยด้วย ใช่ไหมราชสีห์ที่แต่เดิมเนี่ยโอ้โหนะครับปากกล้า นะไม่เกรงกลัวใคร ไม่ยอมแพ้ใครเย่อหยิ่งจองหอง ราชสีห์ตัวนี้โคตรจองหองแต่สุดท้ายมาบอกว่าหนูช่วยด้วย นะเพราะรู้ตัวเองว่าถ้าหนูไม่ช่วยราชสีห์ไม่รอด ราชสีห์ตายแน่ และตายแบบ หงายท้องสี่ขาด้วยนะครับ <laughs> ราชสีห์เลยบอกว่าหนูช่วยด้วย อันนี้ก็เป็นที่มาของความไม่เกรงใจของพรรคภูมิใจไทย แต่ในขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยกล้าแถลงเป็นหนังสือว่าถ้าขืนคุณปล่อยให้พิจารณารถไฟฟ้าสายสีเขียว เป็นแบบที่เสนอมาซึ่งขัดต่อกฎหมายด้วย และและผมก็เชื่อว่าความจริงคือมีเรื่องประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกันนะครับที่ไปต่อสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีกสามสิบปีอยากจะต่อทั้งทั้งที่ระยะเวลาสัญญาคือเจ็ดปีกว่าๆรวมแล้วก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปดปี นะพรรคภูมิใจไทยก็เลยไม่เข้าร่วมครม.แล้วก็ บอกว่าเอาไปทำมาใหม่ อ่าพูดง่ายๆคือไปเจรจากันนั่นแหละครับ อาทิตย์นี้คอยดูนะครับ อาทิตย์นี้ นะถ้าตามที่ครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเอาคืนไปปรับปรุงมาสองอาทิตย์อาทิตย์นี้จะครบสองพอดีครับ ดูที่ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้น จะกลืนน้ำลาย นะจะกลืนน้ำลายเข้าร่วมครม.และยกมือให้กับประยุทธ์จันทร์โอชายกมือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในการต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือไม่นะครับ การต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวหลายคนนะครับวิเคราะห์ออกมาเป็นเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะสัญญามันเหลืออีกตั้งเจ็ดปี แล้วคุณจะไปต่ออีกสามสิบปีทำไมไม่รอรัฐบาลหน้า นะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาก็หยิบยกประเด็นนี้มาพูดหลายท่านนะครับสสที่หยิบยกมาพูด นะมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องมารีบต่อในรัฐบาลนี้ และถ้าพรรคภูมิใจไทย นะยอมด้วยกับประยุทธ์จันทร์โอชา ก็แสดงให้เห็นว่ามีการคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะคุยเรื่องอะไรไม่ทราบนะครับ มาใช้เงินงบประมาณไม่ใช่น้อย คุยเรื่องอะไรไม่ทราบก็แสดงว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วนะถ้าไม่คุยคงไม่เข้าร่วมครม.และคำขู่อีกคำหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยเวลานี้คืออะไรไหม นโยบายกัญชา นะนโยบายกัญชาที่อยากให้ประชาชนปลูก พรรคภูมิใจไทยนะครับออกมาประกาศชัดแล้วว่า ถ้ารัฐบาลไม่เอาด้วย เนี่ยจะเข้า สมัยประชุมนี้แหละครับ น่าจะภายในเนี่ยผมก็พยายามอ่านดูวาระอยู่ นะอ่านดูวาระอยู่เรื่องที่กรรมาธิการค้างพิจารณาอยู่เนี่ยนะครับเรื่องค้างพิจารณาเนี่ย นะถ้าเอาเข้าวาระนี้พรรคภูมิใจไทยประกาศชัดเจนว่า ถ้ารัฐบาลไม่เอาด้วยกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล เห็นไหมฮะ ช่วงปลายเนี่ยนะครับช่วงปลายเนี่ยผมต้องเขียนหัวข้อวันนี้ประยุทธ์เนี่ยนะฮะปากกล้าแต่จริงๆความจริงแล้วคือขาสั่นครับ <laughs> ปากกล้าแต่ขาสั่นตับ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 ฮะ เพราะตัวเองอยากจะอยู่ในอำนาจ แต่ว่าอำนาจมันไม่เหมือนช่วงเผด็จการนะครับ ใช่ไหมเผด็จการชี้นกเป็นนกชี้ปลาเป็นปลาใช้มสี่สิบสี่ อ่านะฮะใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ แต่พอมายุคเลือกตั้งมันไปต้องไปมองเรื่องผลประโยชน์ของพรรคล่ะครับ <laughs> นะฮะอ่าคุณจะเอาผลประโยชน์พรรคคุณอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองคนอื่นด้วยล่ะครับ นะคุณจะมาควักเอาควักเอาเขาเอาคนอื่นเขาก็ไม่ยอมเหมือนคุณเหมือนกันอันนี้คือ นโยบายของรัฐบาลที่ภูมิใจไทยประกาศ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาบอกไม่เอาด้วย ถอนตัวคำว่าถอนตัวนั่นก็หมายความว่าสภาจบครับ สุดท้ายประยุทธ์ก็จะต้องตัดสินใจยุบสภา เพราะเสียงข้างมากในสภาไม่มีแล้ว และคอยจับตาดูกันต่อไปนะครับ ต่อให้ประยุทธ์อยากลากขนาดไหนโพลทุกโพลออกมาเวลานี้ประยุทธ์อยากจะลากไปถึงต้นปีหน้า คือไม่ยุบสภาแม้แต่คำประกาศของประยุทธ์เองก็ประกาศออกมาชัดเจนบอกว่าผมไม่ยุบสภา ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องยุบ ผมไม่ไปผมไม่ออกสสอภิปรายสส ทัศนีเชียงใหม่ นะเตรียมใบลามาให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเซ็น ประยุทธ์จันทร์โอชาว่าผมไม่เซ็นใบลาคุณเอาไปเซ็นเอง <laughs> เห็นไหมฮะเด็กๆไหม นะเด็กเหลือเกินนะครับคือไม่ยอมลาออก บอกใบลาคุณเอาไปใช้เองผมไม่ออก แต่พอเจอประเภทอย่างนี้เข้าเนี่ยครับ ประยุทธ์นี่ปากกล้าแต่ความจริงคือขาสั่น นะขาสั่นครับไปไม่ได้หรอกไปยาก อันนี้คือในสภาเองก็บีบ นะ เนี่ยที่ชัดก็คือเนี่ยภูมิใจไทยประกาศแม้กระทั่งรองประธานสภานายสุภชัย ใช่ไหมครูแก้วเป็นรองประธานสภา ออกมาพูดเลยว่าถ้านโยบายเรื่องกัญชาไม่ผ่าน ก็จะถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลอันนี้คอยดูต่อไปนะครับจะเป็นเพียงแค่คำขู่เพราะว่าไอ้พรรคภูมิใจไทยเองนะ นะ โดยลึกๆผมก็ไม่เชื่อคำพูดเหมือนพอๆกับประยุทธ์นั่นแหละมันพอๆกัน สังเกตไหมฮะไม่เอาเผด็จการสุดท้ายก็มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้หมายความว่าเขาแถลงมาผมก็พูดไปตามนั้นแต่ถามเชื่อหรือไม่ผมไม่เคยเชื่ออะไรนะครับ นะแต่มันเป็นข่าวมาอย่างนี้เขาแถลงออกมาอย่างนี้ นะหรือจะแถลงขู่ นะเพื่อบีบประยุทธ์ คืองานนี้จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดนะครับ ในซีกของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคอันดับสองใช่ไหม พรรคอันดับสองของรัฐบาล ที่ มีสสมาก แล้วก็ดูดเข้าไปเรื่อยๆล่าสุดดูดไปอีกสองสสขอนแก่น นำตระกูลช่างเหลา ดูดเข้าไปสองสสเลยครับหลังจากพลังประชารัฐขับไล่ออกมาภูมิใจไทยดูดเข้าไปอีกสอง ถูกไหมฮะ ดูดเข้าไปอีกสองอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันจะสะท้อนเห็นว่าประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ เหนื่อยทั้งในสภา นอกสภาเองนะผู้ชมครับ วันนี้ถ้าเราไปดูโพลนะครับ โพลหลายๆโพลไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลหรืออะไรโพลนะครับโพลที่เป็นเป็นกลางอยู่ระดับหนึ่งนี่นะครับไม่ใช่ไอ้ซุปเปอร์โพลนะ <laughs> อันนั้นเขาเชียร์ประยุทธ์ อยากอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนั้นเป็นโพลที่ผมมองว่า ผมไม่ให้ราคานะครับผมไม่ให้ราคาสำหรับโพลนี้แต่นิด้าโพลเขาออกมาเนี่ยนะประชาชน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า บอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาต้องยุบสภา นะครับอันนี้คือเกินกึ่งหนึ่ง ประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะบอกว่าประยุทธ์ต้องยุบสภานี่คือกระแสภายนอกในความรู้สึกของประชาชน เอาถ้าไม่ใช่โพลเนี่ยนะครับ นะถ้าไม่ใช่โพลนะ อ่าเอา คนทั่วๆไปเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ณเวลานี้สังคมเรียกร้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภานะครับ เพราะว่าดูเสถียรภาพรัฐบาลเวลานี้แล้วไปไม่รอด ต่างคนต่างแย่งเรื่องผลประโยชน์กัน นะครับไม่รู้ใครบ้างล่ะครับ คว้าได้คว้าเอาควักได้ควักเอา ประยุทธ์จันทร์โอชาจะลดแลกแจกแถมขนาดไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ประโยชน์คือพรรคการเมืองที่ช่วยกันควักหรือเปล่า นะอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบัน และ การแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนวันนี้ คุยยังไงก็คุยไม่ลงหรอกครับ นะฟังไม่ขึ้น เนื่องจากว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนนั้นแก้ไม่ได้ครับ เงินไม่มีลงทุกวันทุกวันเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของแพงขึ้นเรื่อยๆนะอธิบายบอกว่าเงินเฟ้อ โลกเขาก็เฟ้อไทยก็ต้องเฟ้อเป็นเรื่องธรรมดาแต่มันเฟ้อต่างกัน ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วเฟ้อต่างประเทศเพราะประชาชนก็มีรายได้ดีเงินเฟ้อเป็นเรื่องปกติ เพราะเขามีรายได้ดีขึ้นเศรษฐกิจเขาดีขึ้น แต่ประเทศไทยเศรษฐกิจแย่ลงต่ำลงตกลงแต่เงินเฟ้อมันสวนทางกัน นะยิ่งเฟ้อยิ่งแย่สำหรับประเทศไทยดอกเบี้ยสูงตายแน่ นั้นก็แสดงเห็นว่ารัฐบาลนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้แม้กระทั่งโควิดเองนะครับ วันนี้ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าสรุปแล้วโควิดโอมิครอนก็ดีอะไรดีต่างๆเนี่ยนะฮะ นะ สรุปแล้วจะเอาไง เอออย่างรู้สึกจะอังกฤษมั้งใช่ไหมอังกฤษนี่เขาเริ่มจะยกเลิก นะเหมือนกับไม่มีแล้ว นะครับคือคดีการต่างๆแต่ประเทศไทยเราวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชายังคงไว้ซึ่งพรกฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ พรกฉุกเฉินวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชายังเอามาคุ้ม กะลาอยู่เลยนะครับ ขนาดบอกว่าโอมิครอนวันนี้ประเทศไทยกำลังพิจารณาเรื่องลดผ่อนไปเรื่อยๆแทบจะมองว่าโอมิครอนนั้นเป็นโรคท้องถิ่นไปแล้ว แต่ว่าให้ใช้ความระมัดระวังไม่มีใครอยากติดเฉยๆ แต่ในขณะเดียวกันประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยังคงไว้ซึ่งพรกฉุกเฉินนะครับ ผมถามว่าวันนี้มันฉุกเฉินตรงไหนล่ะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย พรกฉุกเฉินไว้คุมโควิดหรือคุมประยุทธ์กันแน่ไม่ใช่คุ้มครองคุ้มครอง นะ นะไว้ป้องกันโควิดหรือป้องกันประยุทธ์กันแน่พรกฉุกเฉินเนี่ยวันนี้ประเทศไทยยังใช้พรกฉุกเฉินนะครับประกาศมาตั้งแต่มีนาปีหกสามเหรอใช่ไหม วันนี้เดือนกุมภาปีหกห้าครับ เพราะอะไรเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อยากลงจากตำแหน่ง กระแสการเมืองกระแสเศรษฐกิจกระแสประชาชนที่พยายามจะไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมลงจากตำแหน่ง วิธีการเดียวที่สามารถทำได้ก็คือปิดปากประชาชนโดยการใช้พรกฉุกเฉินครับ นะ นี่ถ้าไม่มีพรกฉุกเฉินผมว่ายังไงก็ไม่รอดถึงพฤษภานะครับ เพราะถ้ากฎหมายลูกถ้าเราดูนะ วันที่ยี่สิบสี่นี้ นะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในการพิจารณาเรื่องอ่า แก้ไขกฎหมายเลือกตั้งสสกับพรรคการเมือง อ่าเมื่อรับวาระที่หนึ่งแล้วก็จะต้องไปวาระที่สองคือชั้นตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ นะเห็นบอกว่านะกรรมาธิการวิสามัญนั้นจะน่าจะใช้เวลาพิจารณาประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนั้นก็อาจจะเปิดสมัยวิสามัญ นะครับในระหว่างนี้ปิดสองเดือนเนี่ยอาจจะเปิดวิสามัญเพื่อพิจารณากฎหมายเรื่องนี้ นะ ก็น่าสนใจครับ พอพฤษภา ก็คลอดกฎหมาย แก้ไขเรื่องกฎหมายสสและกฎหมายพรรคการเมือง อันนี้ทุกฝ่ายเขาบีบอย่างนั้นนะครับ อายุประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะสั้นลงเรื่อยๆ จะมีบุญวาสนาได้เป็นประธานเอเปกกับเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบครับ เอาตัวเองให้รอดในเดือนพฤษภาก่อน แม้กระทั่งสว ใช่ไหมนายวันชัยอ่ะ นายนายวันชัยอ่ะหมายถึงนี้ทำเป็นโหนแล้วนะครับโหนแบบไหนไม่ทราบนะครับโหนนอหนูหรือโหนรอเรือผมไม่แน่ใจหรอกสำหรับนายวันชัยเพราะผมก็ไม่ใช่เชื่อขี้หน้ามันอยู่แล้ว <laughs> เป็นทนายความด้วยกันนี่แหละครับแต่ผมไม่เชื่อขี้หน้ามันอยู่แล้ว นะฮะเป็นโหนแบบไหนผมไม่ทราบนะ สระโอหอหีบนอหนูหรือสระโอหอหีบรอเรือไม่ทราบครับแต่ว่าเอาละ มันทั้งโหนสองอย่างหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ว่าแน่ๆมันก็จะรู้ความภายในของสวอยู่มากพอสมควรว่ากลุ่มประยุทธ์กับกลุ่มประวิตรเอาไง ในสวเองมีสองกลุ่มครับอย่างน้อย นะอย่างน้อยสองกลุ่มเอาไง นะนายวันชัยเนี่ยก็ออกมาบอกว่า น่าจะประมาณมิถุนากรกฎาเนี่ยเขาเรียกว่ากรกฎาเนี่ยจะเป็นดวงเมืองแย่นะฮะ นะดวงเมืองแย่ในเดือนกรกฎา ก็หมายความว่าอาจจะมีโอกาสยุบสภามีการเปลี่ยนแปลงทางสภาอย่างแน่นอน อ่าอันนี้คือโหนนะครับมันเป็นสองโหนเลยนะนายวันชัยเนี่ย นะโหนนอนหนูก็เป็นโหนรอเรือก็เป็นเท่าที่ทราบนะครับ อ่าโหนอำนาจ รัฐประหาร นะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาใช่ไหมแต่ก่อนเป็นอะไรสนชใช่ไหมหรือสปชผมไม่เคยสนใจนะครับตำแหน่งเดิมเขาเนี่ย นะเป็นสนชหรือสปชไม่ทราบ นะแต่มาเป็นสว สวนายวันชัยเนี่ยเป็นคนประกาศบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ร่างไว้เพื่อเราจำได้ไหมครับคลิปอ่ะโอ้ยมีคนเอาคลิปผมพูดอยู่เรื่องนี้เรื่องหนึ่งเอาไปคู่กับนายวันชัยนี่แหละครับ นะที่บอกว่า รัฐธรรมนูญนี้ร่างไว้เพื่อเราโอ้ปรากฏคนดูเข้ามาเยอะมากนะครับโอ้โหนะครับหลายหลายแสนเกือบล้านมั้ง นะในตอนนั้น อันนี้แสดงเห็นว่าภาพ วุฒิสภาเองนะครับก็โหนแล้วก็เห็นกันอยู่พอสมควร ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าฝืนอยู่ต่อไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าขืนบ้าอำนาจต่อไปนะหรือหลงระเริงในอำนาจต่อไปเนี่ยนะ นะ ตัวเองจะลำบาก และประเทศไทยก็จะอยู่ยาก นะครับประเทศไทยก็จะอยู่ยาก อันนี้แหละคือสิ่งที่ชี้อีกส่วนหนึ่งในภาคประชาชนนะครับ นะในภาคประชาชนว่าการเมืองจะไปขนาดไหนเพียงใดครับ กฎหมายลูกเสร็จเร็ว ก็ต้องไปดูอีกว่าหลังจากนั้นก็ต้องมีการทูลเกล้า ซึ่งจะต้องใช้เวลามีเวลาอยู่ประมาณเก้าสิบวัน สมมุติว่า ลงมาเร็ว นะส่งลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ ออกมาเร็วมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้เร็ว ผมว่า แผนประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะลากอยู่ในอำนาจต่อไปเนี่ย ก็จะ สั้นลง นะครับคือพูดง่ายๆน่าจะไม่ประสบผลสำเร็จ น่าจะไม่ประสบผลสำเร็จแม้จะใช้แผนรูปแบบใดก็แล้วแต่เพราะอะไรไหม เพราะหนึ่งในสภาเองก็ จะไม่เอาประยุทธ์แล้วถึงเวลานี้ นะครับเห็บหมาเนี่ยครับมันโดดหมดแล้วครับหมาใกล้ตายเนี่ย นะ เนื้อกลิ่นมันเหม็นแล้วเนี่ยมันโดดหมดแล้วครับเลือดเสียแล้วเนี่ยมันโดดหมดแล้วฮะไม่เหลือหรอก นะสุดท้ายก็เห็บโดดตัวใครตัวมันแล้วครับไปหาที่กินใหม่ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทที่หนูช่วยหน่อยก็ดีอะไรก็ดีนะครับก็พูดไปเถอะนะครับเขาเกรงใจประยุทธ์ที่ไหนล่ะทุกวันเนี่ยใช่ไหม ผมถามว่าอนุทินเกรงใจประยุทธ์เหรอวันนี้ถ้าอนุทินตบหัวประยุทธ์ได้เขาก็ตบไปแล้วถ้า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 ทำได้นะ ตบพัวไปแล้วเขาไม่สนใจหรอกประยุทธ์ นะอนุทินก็ไม่เกรงใจคุณอยู่แล้วในเวลานี้ไม่มีทางหรอกครับ อดีตอาจจะใช่ครับ นะเริ่มต้นอำนาจ มันกำลังหวานหอม นะกล้วยกำลังจะสุกหวานหอมกำลังน่ากินเป็นเรื่องธรรมดาครับ นะกุมหว่างขาคุยก็ได้เชียร์ก็ไม่มีปัญหา <laughs> แต่เวลานี้นะครับหมามันใกล้ตายเนื้อมันเหม็นแล้วอ่ะ มันกลิ่นสาบออกแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องโดดออกครับ นะถ้าขืนไปเกาะกินก็ตายไปพร้อมๆกันน่ะเขาถึงไม่เกรงใจประยุทธ์จันทร์โอชาณเวลานี้แล้วเห็นไหม ไม่ประชุมครม.ขู่แล้วกันเนี่ยถ้ากัญชาผมไม่ผ่านผมถอนตัวประยุทธ์หนาวดิครับขาสั่นตับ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 แล้วเวลานี้เอาไงดีเฮ้ยพี่ป้อมมองไงดี <laughs> งานนี้พี่ป้อมมองไงดีอ่าพี่ป้อมบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มึงมาถามกูทำไมวะอย่างเงี้ยเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูก็จะแย่อยู่กูกุมพรรคการเมืองเนี่ยนะพลังประชารัฐกูก็เหนื่อยอยู่เนี่ยอ่าอาจจะเป็นไม่ได้นะครับ ไปถามอนุพงศ์เฮ้ยอนุพงศ์ว่าไงอะไรเงี้ยนะอนุพงศ์ก็ว่าเอ้ยไม่เกี่ยวแล้วผมนิ่งๆผมอยู่กระทรวงมหาดไทยก็สบายอยู่แล้วไปก็ไปอยู่ก็อยู่ไม่มีปัญหาอ่ะ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยขาสั่นตับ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 ในเวลานี้เพราะอะไรวะ ถ้าขืนลงอำนาจแบบไม่มีจังหวะนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาจะถูกยำครับ ถ้าลงแบบไม่มีจังหวะเนี่ยนะ ลงจากหลังเสือแบบไม่มีจังหวะนะครับไม่มีนั่งร้านมารับนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเหนื่อยอันนี้เขารู้ตัวดีครับ นะคดีที่ รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคห้าประธานศาลอุทธรณ์ภาคห้าใช่ไหมร้องปปชอยู่ เรื่องแต่งตั้ง อดีต เลขาสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยไปเป็นบอร์ดถึง เก้าบอร์ดทั้งหมดนี่นะครับ นะอันนี้เขาก็ร้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอยู่เรื่องเหมืองทองอัครา เรื่องการใช้มาตราสี่สิบสี่ อะไรต่างๆนี่นะครับ นะอะไรที่ปรากฏจากนี้บ้านเมืองเสียหายแน่นอนครับ ประยุทธ์ลงหลังเสือคราวนี้นะครับลงไม่มีจังหวะโดนยำแน่โดนเสือขย่ำแน่ครับ อันนี้คือสิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชาขาสั่นณเวลานี้นะปากกล้าแต่ขาสั่น ดูปากไม่ไม่ยุบไม่ยุบไม่เอาทำไมผมต้องยุบผมผิดอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้ดีครับว่า อำนาจมันเริ่มถดถอย ไม้มันกลวง ไม้มันกลวง น้ำก็เซาะข้างในครับกลิ่นเน่าเหม็นอยู่ในท่อนไม้เจาะเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น อันนี้คือปัญหาประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะฮะอ่ะมาดูท่านผู้ชมนิดนึงอ่าคุณอะไรคุณโจเซฟบอกว่าถ้ากัญชาถูกกฎหมายถามหน่อยใครรวยอันนี้ ไปดูต่อไปนะครับว่าใครรวย <laughs> นะฮะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่านะ ก่อนหน้านั้นก็เอาชาวบ้านไปปลูกคนละหกต้นเนี่ยนะครับไปขึ้นทะเบียนให้แพทย์รับรองนะพรรคไหนก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> ข่าวว่าข่าวว่านะฮะอ่าประยุทธ์อยู่ต่อก็เหมือนตายทั้งเป็นตายเป็นวันละนิดตายผ่อนส่ง <laughs> คุณทันตจิตโต นะบ้าอำนาจดอกไม้ป่านะครับหลงละเริงนะครับอ่าคุณปริญญาว่ากำลังชมร่วมกับคุณอ๋อนะครับอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะมีสายเข้ามาเอาเอาเป็นว่า เอาละนะครับนี่คุณอ๋อสักครู่หนึ่งนะครับ ครับอ่าบอกว่าเราฟังออสเตรเลียค่าอาจารย์อ่ะเดี๋ยวเรื่องออสเตรเลียเดี๋ยวอาจารย์จะไปคุยใน TikTok นะ วันนี้ นะจะหยิบยกเรื่องประวิน นะพลตำรวจตรีประวินเนี่ยจะพูดในประเด็นว่ายุคประยุทธ์ คนดีต้องลี้ภัย ยุคประยุทธ์คนดีต้องลี้ภัยใครสนใจ ไปติดตามใน TikTok นะครับจะสรุปถ้อยคำสั้นๆใน TikTok นะอ่าเอาขอบคุณมากนะครับที่ มาเตือนกันตั้งใจจะพูดอยู่แล้ว นะนะฮะอ่าบอกประยุทธ์ต้องลี้ภัยไปอยู่พม่า <laughs> พม่าเขาจะให้อยู่แล้วโตนะครับก็จะเฉดเอาดิเฉดอะไรไม่ทราบนะครับ ดีไม่ดีเขาถีบตกแม่น้ำสารวินนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะแยะนะครับขอบพระคุณกับขอบคุณอย่างยิ่งนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้คอยดูกันต่อไปครับว่าปากกล้าแต่ขาสั่นเนี่ยดูดิครับมันจะกล้าได้สักวันหนึ่งสักกี่วันสักกี่น้ำครับในเมื่อประชาชนเขาไล่แล้วเนี่ยนะครับคุณจะกล้าอยู่สักกี่น้ำครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ